ตอนนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ขยายเกาะไปเรียบร้อย เกาะก็กว้างประมาณนี้เลย เกาะกว้างประมาณนี้ ก็ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม โฟร์ ที เอ็กซ์ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft MineXquest กันอีกเช่นเคยกับ quest ที่ หกสิบหก แล้ว ก็เป็นไง ตอนนี้เกาะก็สวยงามตามท้องเรื่อง ก็เกาะผมก็เอาประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้ขยายเพิ่มแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะจบแล้วไง อีกสี่ quest เอง อืม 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 เอานี้ย้ายมาก่อน อันนี้ย้ายมาตรงนี้ มานี่ เอามาไว้ตรงนี้ เอา ผิด วางผิด ปึ๊บ เอาไว้ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของ quest ก่อน ของ quest ที่เราได้ นั่นก็คือ อืม ดาบเพชร enchant ด้วย sharpness สอง damage เก้า แล้วก็มียาทนไฟ คงไม่ให้ไป Nether หรอกมั้ง เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วกล่องอะไรอยู่ข้างบนอะ อะไรอะ กล่องอะไรอะ อย่าบอกว่าไอ้นี่คือ lucky block ที่เขาบอกว่าอยู่ใน Nether นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมต้องต่อบล็อกขึ้นไปหน่อย มันต้องทุบมั้ง ทุบถึงไหม อ๋อ ทุบถึงนี่หว่า งั้นก็ไม่ต้องต่อ งั้นทุบเลย ปึ๊บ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  เออ ตื่นเบิร์ด โอ๊ย แสดงว่าผมโชคร้ายอะเนี่ย ขอโทษทุกคนด้วย แหกปากจะเสียงดังเลยเมื่อกี้นี่ เออ ได้อะไรมา อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือของรางวัล quest เหรอ ที่เราหลังจะได้หลังจากนี้เหรอ เพราะว่าผมเข้าไปสร้างประตู Nether แล้วมัน มันบอกว่ามันจะมีโอกาสเกิด lucky block ไอ้นี่สินะเขาเรียก lucky block Broken lucky shard ขอโทษ หูแตกแล้วมั้งคนดู โอเคเรามา quest หกหกเลย ก็ไหนดูสิ ไหนวะ Get all diamond tool and armor โอเค อันนี้คือผมต้องทำใหม่ใช่ไหม ทำใหม่แล้วไปใส่กล่อง Tool and armor ก็งั้นก็ ก็ต้องเอาไปใส่ในกล่องส่งตรงนี้ โอเค งั้นเริ่มจากอย่างแรก หาเพชร อ่า ตรงนี้มีเพชร น่าจะไม่ยากหรอกมั้ง เพราะว่าเราได้เพชรมาค่อนข้างเยอะเลยนี่ เราต้องหาให้ดูให้ครบทุกซอกทุกมุม เพราะว่ามันจะไปอยู่ทุกที่อ่ะ เพชร อ่ะ ของนี้ไม่มี กล่องนี้มีสิบสอง อ่ะ เนี่ยเกือบชุดหนึ่งแล้วเนี่ย อันเนี้ยชุดหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหม เราอ่ะมีเพชรเยอะมาก แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วไอ้ฉาดตัวนี้มันเอาไปคราฟอะไรได้ อืม คราฟอะไรไม่ได้ฮะ โอเค เหมือนมัน เหมือนมันจะให้แบบ เออ ถ้าเราภารกิจเสร็จอะ กล่องมันจะสปาวในโลก ประมาณนี้มั้ง In the overworld อืม คงใช่ งั้นเริ่มคราฟเลย ขั้นแรก คราฟชุดเกราะ อันนี้ง่ายอยู่แล้ว อ่า หมวก อ่า เสื้อ โอเค กางเกง แล้วก็รองเท้า อ่า ชุดเกราะครบ เอาไปใส่เลย อ่า แล้วก็เหลืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ทำจากเพชร ก็จะมี อุปกรณ์นี้ มีดาบ มีขวาน ที่ขุด พิกแอค พลั่ว แล้วก็จอบ น่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าอย่าง เอาไม้ก่อน ประเด็นคือเรามีไม้ไหมนี่แหละ อ่า ไม่มีเลย เรามีไม้แค่นี้เองเหรอ ไม้อะไรเราไปไหนหมด พอแล้วมั้ง โอเค อ่า ดาบอย่างแรก อ่า ดาบ ขวาน พิกแอค ไม้หมด ไม้หมด นี่ไงไม้เอาไปทำได้อยู่ ไม้พวกนี้ เอ้ยเดี๋ยว เพิ่งรู้ว่าในตัวมีคู่มืออะไรด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยอ่านคู่มือให้ฟัง มีดาบ มี พลั่ว แล้วก็ โห ห้าอย่างใช่ไหม เอาไปใส่ในนี้ ก็ quest นี้ง่าย มันถ้ามันจะไม่ง่ายหรอก ถ้าเราไม่มีเพชรน่ะ แต่ตอนนี้เรามีเพชรไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะ โอเค quest สำเร็จง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ก็ดี เราจะได้ไม่ต้องลำบากใจ โอเค quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมีกล่องมาปรากฏในไอ้เกาะเราอีกอะ ถ้าเราทำ quest เสร็จ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปหน้านี่ก็จะเป็น quest ที่หกสิบเจ็ด เกาะผมไม่สร้างเพิ่มแล้วแหละ น่าจะประมาณนี้ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ไปละ คนดวงซวยอย่างผมมาเปิด ลัคกี้บ็อก ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อืม ร้องลั่นบ้านกันเลยทีเดียว